สบายดี สวัสดี FC เบอร์สุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยางมีสาวขนห้วยยางก็อยู่ไฮ่อยู่นะ
ผ้าเด้
อยู่กับ
ไปแต่อาไปนะ
คนงามเนาะ
สบายดี
มากินส้มสาวปิงรับตาเขาไม่แน่ใจให้เจ้า
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้
ว่าเอาเขาบอกมาชัก
ผมไหม
กูยาน
สาว สาวปิงกันกันโมใครหนับจังจ้าเจ้าจังเมิน
แน่นอนวะ
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้วะนี่
โดย
แบบไหนนี่ฮะ
มีขอทางฝั่งไทยฝากมาให้เจ้า จะมาดำนาซอยค่อย
ตัวแรกอะไร
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ หาเงินมาให้ คิดว่าจะเอาเขาบอกให้จะดอกเขาบอกไม่อยากรับตาเลยเนาะย่าน
สาวปิงเพิ่นกะย่าน เจ้ามาดำนาซอยพอเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ว่าฝากเงินมาให้เจ้า
โอ้ยดีใจเลยเนาะมาดำนาซอยกัน มี พ่อเพิ่นฝากเงินมาให้
สาวปิงกะย่านแฮงเนาะ
1,000 บาท
ลูกก็ขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้สาวปิงที่สาวปิงมาดำนาซอยลูกหั่นแหละเนาะ
หน่อย
มาพร้อมกับกินตำหมักต้องอยู่ทงไห่ทงนาสาวปิงกะย่าน บ่วงหน้าข่อยก็งามงาม
นั่งมาหน่อย
คิดว่ากระบ้งเนาะบ่อยากจับฮอดบ่อยากรับฮอดตา
เพิ่นย่านกระบงสาวปิงก็ได้
นั่งมาหน่อย
มายังก็
หมักต้อง
ว่าคนไทยเขาจะเรียกหมากอะไร
เราไม่รู้ ข่อยบ่รู้จัก
ลืมนะ เบิ่งซีมเบิ่งสาวคนตำ
สุดยอด อือหือ
น่าใจยาก
มาเด้อมาเด้อ อยู่ทงนะ กินข้าวแล้วแล้วก็กินข้าว กินส้มต่อ แดดกระซอง อยู่ในเทียง อ้ายเพิ่นก็มาดำนาซอยมื้อนี้ คนงามเพิ่นก็มาซอยซองมือแล้วคือว่าเพิ่นแล้วนาเนาะ
โอ้ยมีกำลังใจมาสอนเพราะว่ามีคนใจดี
ตื่นแฮง
ตื่นแห้งคิดว่าเอาบ้งมาใส่ ให้รับตาเนาะ
ดีใจแฮงบ่สับดิ่ง
สุดๆเลย
ข่อยยังดีใจนำเจ้า
กินตามบักตองจนบ่มีสมจากนี่มีความหวานลงไป
ลูกสาวคนนี้ปากหวานที่สุด แซ่บแฮง เบิ้งเบิ้ง ข่อยก็ซื้อของกินมากินอะไรกันวะ พอเพิ่นก็พาซื้อของกินเลย แล้วก็ให้เจ้านำ ให้ข่อยซื้อของกิน500ให้เจ้า1,000ดีใจ <laughs> ม่วน
ใจละลาย
แซ่บอะไร
ในมัน
นายคือแปลแท้
จากมันรีบ <laughs> ถึงลงไปยังเก็บขึ้นมากินอยู่
ยังแหวนซาดเนาะ
เสียดาย
เจ้าสิคิดว่าข่อยสิกล้าจับกระบงใส่เจ้าบ่
เน็ก
บอกว่ารับตาเนาะคิดว่าสิเอายังมาใส่
สะไพ่เพิ่นเนาะ มีโมเมนต์แบบสิอีกเฮาก็ได้
โอ้เมื่อยๆกิน ขึ้นแต่ดำนากินสม มีแห้งหยาบๆเนาะ
มีแห้งแซ่บ แซ่บคักอหลีอลอ
คืนได้บ่
แต่มันเป็นก็แหละ
บ่ค่อยอื่น
แล้วเย็นก็แหละ
น้ำคอยังบ่กล้าเนาะ
เย็นก็
น้ำคอเขาอื่น แต่น้ำคอบ่เคยอื่นจักเทื่อ บ่เคย
บ่กล้า
บ่เคยจักเทื่อน้ำคอง
เห็นบ่เลย เห็นบ่
ของเก่าเลย
อร่อย
บรรยากาศมันขึ้นก็ยังเหือออก
ของเก่าเลย
ของเก่าไปเขาเอาของใหม่ให้
ยังตีเข้มมาตีเดียว
มากินสมไหม
เนี่ยเนี่ย
บิ๊กมัน
แซ่บ
มียังตีเนี่ย เออ
แต่ก็จะมีมันต้องใส่หู
กินเบิดบ่
เออ
เบิด
ใส่ฟิว
เรามีมิกอีกเลย
รุ่นเก่าเก่า
เออ
มาอีกโอ้เห็น
บิ๊กเลยมันเก่า
FC เพิ่นมาคอมเมนต์อยู่
มิกวัน
แล้ว
อีกเลย
ค่อยบ่จาง
ไอ้เป็นลิ้น
ถ้าคนเอิ้นเป็นแต่หมักตอง
เราขนาดเจนเนี่ย จะมึงน้ำดู
หมักหยัง
จากลืมเลย
ดูน้ำก็ได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปเป่าคือเก่า
เออ
มันบ่ตายเลยเป่าเป่าแล้วก็เลย
อีกบ่โดนก็แล้วแล้วสาวคนก็ได้
อยู่ป้ามันแห้ง
เนี่ยมุ้ยพี่เพื่อนเนี่ย
แห้งรุ่นนี้
อ๋อ
แล้วไวๆเด้อจะได้พักผ่อนไว
เก่า
โดย ทันแล้วนะก็คือสิอยู่นำกันเพราะว่าอันนี้
ไปที่ทีมเนาะ
อยู่คนละทีปละแดนนะ
ซื้อจะโดนแล้ว
ก็บ่ว่ากันเป็นเหลี่ยมไปที
ๆหน้าไกลกัน
เจ้าของก็บ่มา
เป็นเหลี่ยม
เจ้าของจะได้หน่วยนะว่า
เห็นไหม
มา
คือมาอีก
ตาสมตาวานมีเบิด
ต้องมาจองหน่อย หน่วยนี้มันสื่อหา
ก็จังเลย เหือย่อยเหือหยัง
ยังเสียโคตรเอาไว้เลยเนี่ย
แซ่บอีหลี
มันใหม่
นั่นนั่นนั่น
จะมาสักไม้เต้
ยันบ่อิ่มบ่เดี๋ยวนี้
เป็นบูรหัสเนี่ย
เอาเพชรมาส่ง
โอ้เคยดินบลายกันดิเลย
เบิ้ง
เอาเพชรมาส่งให้เว้ย
ขี้บ้วนดอกก็ว่าอื่น
เออ
มันส่งรหัสให้
คือกัน
มันจะหัดให้
รับผ่าน
ไม่ได้สิอื่น
เอาเพชรใหม่บ่
สมบ่ในมันนี่
เพชรเก่าแล้วรหัสผ่าน
ส้ม
ให้เบอร์ตัว
ใส่เบอร์แล้วมันบ่ส่งรหัส
ตัวตัดเบอร์ตัวอะไร
เบอร์เก่าว่าแล้ว
อยู่นอกนะ
เบอร์ตัวไหน
เพชรเก่าว่าแล้วใส่รหัส
คือหมู่อ้ายเนาะ
เพชรเก่าก็มันต้อง
เพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอยเพิ่นเว้าพื้นกัน
ส่งรหัสทางเบอร์ได้เบอร์ตัว
ก็เบอร์นั่นแหละเบอร์นั่นแหละ
เพิ่นก็กินส้มหากันแล้ว
หรือว่าส่งมาสิ
มันส่งมาเท่าไหร่มัน บ่แม่นนะ
ตัวอย่างผู้บ่ที่ไอ้ในเบิ่งเนี่ย
มักต้องก็เอามาจาก
เขาใช้เบอร์มาผม
ไส
เบิ่งตัวอย่างผู้บ่ใส่เบิ่งเนี่ย
ว่า
เขาผิดให้เนี่ย อ้าวได้เขาผิดเขาคนเนี่ยในช่วงหัดผ่าน
มันต้องเอามาแต่ วัด เพราะว่าเมื่อเช้านี่ก็ลงวัดนำกัน
เข้าบ่ได้
ได้ไหนเขาเว้นเขา
เนี่ยพอเพิ่น
เขาอะไร
ย่าเพิ่นอันเอาให้
เฮ้ยเขา
เออ
ก็เอาออกมาตำกินอยู่นะ
เออ เขาไปนี่
ลงวัดเมื่อวันศีลแปด
ลืมหัดเขาหูเลย
เขา
ได้เทิงมักต้องเพิ่นมาพร้อมเขาเพิ่น
เขาไม่ใช่
นี่ถ้าเขาไม่มี
เอาให้
มีเลยอ่ะ
มีแต่เรา
จ้างเอา10,000มา
อิ่มกายอิ่มใจ
สุขกายสุขใจ
แต่ว่า10,000เสียเขาไงลืมฮักไอ้นะเสียเขาได้
เขาได้เป็นครับ
หวานๆส้มๆเผ็ดๆแซ่บๆ กินแล้วมีแฮง
โลกาหันตึงๆเลย
โหว่าพ่อผักเงินมาให้เจ้าเขายังดีใจน้ำเล็ดนวลนะ
แล้วมีเอาเงินกับบูแล้วเดี๋ยวตายเดี๋ยว
เอาลงว่าคิดว่ากระบงเนาะ
เนี่ยไปเงินมาธนาคารกับบูแล้ว
มือแรงคือสิโลกาหันมือแรง
แต่เลย
มันบอกนะมันโอนมัน
ฮะ
บอกแล้วมันโอน
บ่เมื่อยเลย
มันโอนวันโอนที่เบิดเลยบัญชีคำโอนนั่น
บ่เมื่อยจักดี้
มีกำลังใจเลยบ่เมื่อยเลย
คำโอนนั่น
ข่อยช่วงนี้เฮ็ดเวียกบ่เคยเมื่อยได้
เอาไปไทยบ่
บ่ได้เมื่อยเลยยิ้มอยู่ตลอดคุมื้อนี้ ดีใจ <laughs> เริ่มอิ่มแล้วยังเหลือน้อยหนึ่ง
เบิ่งยังจากในสินับเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ยังเหลือห้าในยังแต่ในมัน
ยังเหลือแต่ใน ห้าใน เฮาก็อิ่มแล้วเฮาก็สิยาแหละเพราะว่ากินหลายแล้ว
เบิ่ง
กินหลายเกินก็สิบ่ได้ <laughs> ผู้สาวกินหลายเนาะกินส้มหลายสองคน
เบิดถ้วยหนึ่ง เผ็ด
แซ่บ
นัว
<laughs> หวาน คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ กะขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆเด้อที่ให้ลูกมาพ่อให้มาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลคืนหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อขอให้สุขภาพพ่อแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนให้สำเร็จในหน้าที่การงานเนาะ ก็ขอบใจหลายๆเว้าหยังก็บ่อยากเป็นปานใด <laughs> ดีใจผู้ได้รับก็ได้เลย
ดีใจ สามีก็ดีใจหลาย
ดีใจหลายม่วนข้อยยังม่วน <laughs>
มีกำลังใจโลกา
มื้อแลงโลกาหันตึงๆเลยมื้อแลงนี้ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวขนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี